1,000 ปีก่อน ดินแดนแถบนี้เคยเป็นรัฐโบราณ เป็นที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อน ดังปรากฏในสมัยพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ ปฐมกษัตริย์แห่งขอมความว่า เมืองสุโขทัยส่งส่วยน้ำ เมืองตะลุงส่งส่วยผ้าไหม และเมืองละโว้ส่งส่วยปลาแห้ง การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลในสังคม และบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันในทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท พระราชทานแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับพระราชทานรางวัล เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 ประโคนชัย เป็นอำเภอที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ มีชื่อเดิมว่าเมืองตะลุง ตามความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เล่าสืบต่อมาว่า รัชกาลที่ 1 ทรงผูกช้างหลังกลับจากการทำสงครามกับเขมร ณ บริเวณวัดโคนของอำเภอประโคนชัย คำว่าประโคนเพี้ยนมาจากคำว่าปังกูลในภาษาเขมรที่แปลว่าเสาหิน และยังเป็นคำที่ใช้ต่อท้ายนามสกุล ซึ่งใช้มากที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์ ความเจริญรุ่งเรืองของดินแดนแห่งนี้ ไม่ได้เริ่มขึ้นแค่ในสมัยรัตนโกสินทร์ หากมีความเก่าแก่เกินกว่านั้น การแผ่ขยายอำนาจของอาณาจักรขอม จึงก่อเกิดเทวสถานไวยสนบนิกาย ที่สร้างขึ้นจากศิลาแลงนามว่า ปราสาทเมืองต่ำ โดยได้รับอิทธิพลศิลปะขอมแบบคลัง และบาปวน ซึ่งเจริญรุ่งเรืองและเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์หลังพุทธศตวรรษที่ 16 หรือราว 1,000 ปีมาแล้ว สิ่งปลูกสร้างแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาตามแบบฮินดู กลุ่มปราสาทอิฐเป็นอาคารสำคัญที่สุด สร้างอยู่ตรงกึ่งกลางของแผนผัง ใช้ประกอบพิธีบวงสรวงเทพเจ้า โดยมีปราสาทประธานเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงค์ แสดงสัญลักษณ์แทนเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยรอบปราสาทมีสระน้ำสี่สระล้อมรอบระเบียงคดอันแสดงถึงมหาสมุทรทั้งสี่ที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุตามคติพราหมณ์ จากแรงศรัทธาต่อทวยเทพ จึงเกิดงานวิจิตรศิลป์ล้ำค่าในหน้าบันของปราสาท โดยสลักเป็นภาพดังนี้ 1. พระวรุณเทพประทับเหนือหงส์ 2. ภาพพระกฤษณะยกภูเขาโควันธนะ 3. ภาพพระอินทร์ปางมหาราชลีลาสนะประทับเหนือหน้ากาล 4. ภาพพระศิวะคู่พระอุมา ประทับบนโคนทิในปางอุมามเหศวร ภายหลังอาณาจักรขอมเสื่อมลงในปลายพุทธศตวรรษที่ 18 เป็นเหตุให้ศาสนสถานอิทธิพลวัฒนธรรมของขอมเสื่อมโทรม เหล่าเทวสถานจึงถูกทอดทิ้งให้รกร้าง เช่นเดียวกับปราสาทเมืองต่ำเป็นระยะเวลายาวนาน ราวในปีพุทธศักราช 2472 จึงมีการสำรวจโดยเจ้าหน้าที่ชั้นสูงของไทย คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อคราวเสด็จตรวจโบราณวัตถุสถานในมณฑลราชสีมา ในปีพุทธศักราช 2478 กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานปราสาทเมืองต่ำ และประกาศกำหนดขอบเขตโบราณสถาน เมื่อปีพุทธศักราช 2551 จนกระทั่งพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ มรดกล้ำค่าทางภูมิปัญญาได้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งในด้านหัตถศิลป์ ประณีตศิลป์ วัฒนธรรมการกิน อยู่จวบจนทุกวันนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ยังคงยึดมั่นในพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษาแต่ละแห่ง ให้เป็นสถานที่ที่ดูแลปลูกฝังนักเรียนให้เติบใหญ่ เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณค่า พร้อมช่วยกันพัฒนาประเทศไทยสืบต่อไป
สภาพปัญหาการจัดกระบวนการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ ในสถานศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบาย ส่งเสริมพัฒนา ปรับปรุงการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ให้มีความน่าสนใจ เพื่อบ่มเพาะให้นักเรียนภาคภูมิใจรักความเป็นไทย และก็หวงแหน ในสิ่งที่บรรพชน ให้ไว้ และนำมา ประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน ตลอดจนเห็นคุณค่าต่อการอนุรักษ์ หวงแหนโบราณสถาน ในท้องถิ่นของตน โรงเรียนวัดบ้านเมืองต่ำ จึงได้ปรับ ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยเพิ่มเวลาและโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเสริมสร้างทักษะในการเรียนรู้ ในทุกด้าน ในรูปแบบกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนตั้งอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ เช่น ปราสาทหินเมืองต่ำ กุฏิฤาษี ปราสาทเขาปลายบัตร และปราสาทหินเขาพนมรุ้ง อีกทั้งหน่วยงานทั้งจากภาครัฐและเอกชน ได้มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนในการท่องเที่ยวเชิงประเพณีและวัฒนธรรม จึงเป็นแรงผลักสำคัญในการที่จะพัฒนาในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม กับบริบทของท้องถิ่น โรงเรียนวัดบ้านเมืองต่ำ จึงได้เกิดแนวคิดในการจัดทำหลักสูตร ยุวมัคคุเทศก์ เทวสถานพันปีหลากเรื่องเล่าจากนักเล่าเรื่อง
สถานศึกษาแต่ละแห่งจึงขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาเยาวชนอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดการนำประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมาออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้คิด ได้ทำ และแสดงออกอย่างเหมาะสม เช่น กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย การเรียนรู้ภูมิปัญญาพื้นบ้าน การแสดงทางวัฒนธรรม และในก้าวต่อไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 พร้อมร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด และพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สำนึกรักท้องถิ่น และมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ตลอดจนเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป